สวัสดีครับ พบกับช่องสาระไม่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้ ช่องสาระไม่มีอยู่ในป่าไผ่นะครับ ไม่ได้อยู่ในการทำบ้องนะครับ จะพาทุกท่านมาหา ขี้สูดนะครับ ยางจากต้นไม้นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงมาติดตามชมครับ
ไม่จักได้หรอ
เป็นไงพี่
มันกำลังทำรูป่องป่องมันอยู่
งานบอกครับ
นะครับมันได้อยู่
ได้บ่ได้บ่
ได้เยอะ ใช่
ใช้มันเป็นแบบไหนพี่รังมันนะ
แล้วมันจะอยู่ข้างล่างในโกนตรงนี้นี่ข้างในนี่ แต่นี่เป็นป่องมันนะเห็นไหมนี่
เอ้ย โอ้ไอที่มันบินบินอยู่นั่นเนาะพี่
ใช่ใช่เราก็ต้องขูดเอาตรงนี้นี่
แมงแมงอย่างนี้พี่ที่มันบินนี่
เขาเรียกว่าแมงขี้สูด
ขี้สูดเนาะ
ใช่
อันนี้มันบ่ยางมันนะ
ยางมันแหละตรงนี้นี่ที่ว่ามันเอายางไม้มาทำรังมันนะ
อืม
แต่อีกอย่างหนึ่งขี้ซี
อันนี้คือต้นอะไรพี่
ไม่รู้ไม่รู้ต้นอะไรเพราะว่ามันมันได้ทุกต้นที่มีรูที่มีรูมีโกนน่ะ
แต่ว่า มันมีเนาะ อันนี้เนาะพี่
ใช่ใช่นั่นแหละ
นี่ครับ
เหนียวไหมอ่านั่นแหละ
เป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะของ
ขี้สูด
ขี้สูดนะครับ ที่เอาไปติดบองติดปืนกันนะครับ
ถ้าขี้ซีมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ขี้ซีมันอยู่ในต้น
ต้นจิกต้นรัง
ต้นจิกต้นลังเนาะพี่
ป่าเต็งรังน่ะ
หลังหลังจากนี้ก็เดี๋ยวเก็บออกมาเลยครับพี่
อ่า
เอาขูดขูดออกมาให้ผมหน่อยพี่ มันเปลยางจากต้นไม้เนี่ยพี่
ใช่ครับ
แล้วก็มาสร้างเป็นรังมันเนาะ
ใช่ครับ นี่
นี่พี่
เหนียว
เหนียวปุ๊บอู้ลงเลยเดี๋ยวนะ ให้พอได้พี่เอาของมันหลายเดียวให้มันไปสร้างบ้านมันนำ
เขาทำบ้านมันพังเลยนี่
ทำลายบ้านมันนะขอเด้อเพื่อนเด้อ
แล้วก็เต็มห้องพี่ได้
ก็นี่แหละครับเป็นขี้สูดนะครับที่เข้ามาบุกป่ากันตอนนี้ เดี๋ยวใช้ยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามชมต่อครับ ครับหลังจากที่เก็บมาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีอุดเราจะอุดให้ดูสดๆเลยนะครับนี่ครับดูครับ ทำแบบง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องใช้อะไรมาก แบบนี้ก็ได้ครับใช่ไหมพี่
ใช่
อันนี้เราสมมุติให้ดูถึงเหตุการณ์แบบเราอยู่กลางป่าเนอะพี่ เราไม่มีดินน้ำมันไม่มีอะไรเราเรามีมีดพร้าเล่มหนึ่งครับเราก็สามารถตัดตัวมันได้เราสร้างกระดอขึ้นมาได้นะครับ
ใช่ครับ
ตัวหวีดเราพกติดตัวอยู่แล้ว ใช่ไหมพี่
ใช่หรือว่ามันก็ทำมาใหม่ก็ได้
หรือเราจะทำตอนนี้เลยก็ได้ครับแต่ว่าอันนี้คือเราสาธิตให้ดูถึงวิธีการไปใช้งานในป่านะครับหรือจะเอาไปอุดอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับมันก็มันจะทำให้กลิ่นหอมกว่าใช้พวกดินน้ำมันและทนกว่าเนาะพี่
ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ ใช่ครับ
อันนี้เราแต่งทรง
ถ้าปล่อยให้มันแข็งนี่โอ้แข็งโป๊กเลย
แข็งโป๊กเลยใช่ไหมพี่โคกเลยใช่ไหม
เขาเอามายาพวกเรือพวกอะไร
อันนี้เราแต่งทรงก่อนนะพี่
ใช่
สมมุติว่าเราแต่งเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะลนให้มันเชื่อมเข้าหากันนะครับ จะใช้ไฟธรรมดาก็ได้หรือไฟฟู่ก็ได้นะครับ ครับพี่เซ นะครับ เริ่ม ละลายเชื่อมหากันนะครับพี่จุดยังไงพี่
ครับ เข้าสู่ก่อน
โอเค หลังจากนี้ก็เดี๋ยวปล่อยให้มันแห้งครับเราก็แต่งไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันละลาย มันก็จะเริ่มเงาแล้วก็แข็งครับ ก็ใช้ได้เนาะพี่แบบนี้
ใช้ได้ รอมันเย็นสักหน่อย
โอเคครับ ก็เป็น อย่างนี้นะครับ ยางขี้สูด ที่จะเอาไปใช้กันนะครับก็ พาทุกท่านมาชมนะครับรังมันเป็นยังไง สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องสาระไม่มีของเราเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามีเรื่องราวดีๆในข้างหน้าเราเอาเรื่องราวดีๆและความรู้มาแบ่งปันให้อีกครับ ขอบคุณครับ